หนุ่มโป๊แตกอยากเม้าท์คู่เดทแต่ดันส่งผิดแชท สำหรับสาวๆหลายคนแล้วการออกเดทครั้งแรกถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยไม่น้อย แต่กลับมีหญิงสาวรายหนึ่งต้องเจอกับฝันร้าย เมื่อคู่เดทของเธอที่รู้จักผ่านแอปพลิเคชัน ดันทำเรื่องโป๊แตกอย่างไม่น่าให้อภัย ซึ่งได้มีหญิงสาวคนหนึ่งออกมาโพสต์คลิปลง TikTok จากวิดีโอจะเห็นข้อความแชทระหว่างเธอกับแดนนี่คู่เดทหนุ่มที่นัดหมายยืนยันเวลาและสถานที่ออกเดทครั้งนี้ ซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับหาเธอด้วยข้อความปกติ และเหมือนทุกอย่างจะราบรื่น แต่ไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็ได้รับข้อความจากแดนนี่อีกครั้ง โดยเขาก็ได้ส่งรูปถ่ายของเธอพร้อมกับข้อความที่ดูเหมือนว่าต้องการส่งหาเพื่อน แต่ดันมือลั่นส่งผิดมาหาเธอ โดยข้อความนั้นระบุว่านี่คู่เดทของฉันพรุ่งนี้อย่าขำนะ เธอนิสัยดีและตลกแต่น่าเบื่ออยู่ ซึ่งต่อมาหญิงสาวรายดังกล่าวก็ได้ออกมาอัปเดตเพิ่มเติม ว่าเธอได้ส่งข้อความหาแดนนี่ในวันรุ่งขึ้น บอกว่าเธอขอปฏิเสธการเดทครั้งนี้ไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรมา ขึ้นแค่เพียงว่าอ่านแล้วเท่านั้น จากนั้นคู่เดทของเธอก็ได้เงียบหายไปเลย และคลิปของเธอก็กลายเป็นไวรัลมียอดผู้เข้าชมมากกว่า 7 ล้านครั้ง แถมยังมีชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์พฤติกรรมของแดนนี่กันมากมาย